เคยรู้สึกกันไหมครับว่า ตื่นเช้ามาแล้วมันยังไม่สุด ยังไม่สดชื่นเต็มที่ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเคล็ดลับง่ายๆเลยนะครับ ที่อาจจะเปลี่ยนตอนเช้าของใครหลายๆคนไปเลยก็ได้ ด้วยพลังของสิ่งที่เราอาจจะมองข้ามไปบ่อยๆ นั่นก็คือน้ำอุ่นแก้วแรกของวันนี้แหละครับ ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ ทันทีที่ลืมตาตื่นขึ้นมาเนี่ย สิ่งแรกที่อยากจะดื่มคืออะไร บางคนอาจจะนึกถึงกาแฟหอมๆ น้ำเย็นเจี๊ยบ หรือว่าน้ำเปล่าธรรมดาธรรมดา รู้ไหมครับว่าไอ้ตัวเล็กๆแค่นี้แหละ อาจจะเป็นตัวกำหนดสุขภาพของเราไปได้ทั้งวันเลยนะ แต่เดี๋ยวก่อนครับ ก่อนที่มือจะเอื้อมไปคว้าแก้วน้ำเย็นๆ มาดื่มให้ชื่นใจเนี่ย อยากให้ลองฟังทางนี้กันสักนิดหนึ่ง เพราะว่าทั้งภูมิปัญญาโบราณแล้วก็วิทยาศาสตร์ยุคใหม่เนี่ยเขาบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยนะครับว่า เฮ้ย มันมีตัวเลือกที่ดีกว่านั้นซ่อนอยู่นะ ทีนี้มาดูความแตกต่างกันให้เห็นภาพชัดๆเลยนะครับ คือน้ำเย็นเนี่ยมันอาจจะให้ความรู้สึกสดชื่นก็จริงนะ แต่มันเหมือนกับการกระชากให้ร่างกายตื่นขึ้นมาแบบกระทันหันเลยครับทำให้หลอดเลือดหดตัว แล้วก็อาจจะไปขัดขวางการทำงานของระบบย่อยอาหารด้วย แต่ในทางกลับกันน้ำอุ่นเนี่ยคือการปลุกแบบอ่อนโยน ค่อยๆ ปลุก ช่วยให้เลือดไหลเวียนดีขึ้น เหมือนเป็นการ warm up ระบบย่อยอาหารให้พร้อมสำหรับวันใหม่นั่นเองครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่มุมมองแรกที่จับต้องได้มากที่สุดกันเลยดีกว่า นั่นก็คือหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ครับ มาดูกันว่างานวิจัยสมัยใหม่เขาพูดถึงเรื่องนี้ไว้อย่างไรบ้าง โอ้จะเห็นเลยว่าวิทยาศาสตร์นี้สนับสนุนเรื่องนี้ในหลายมิติมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการช่วยเพิ่มการเผาผลาญ เพราะมันไปเพิ่มอุณหภูมิร่างกายใช่ไหมครับ แล้วก็ไปกระตุ้นการย่อยอาหารให้ทำงานได้ดีขึ้น หรือแม้กระทั่งช่วยขับสารพิษผ่านการทำงานของไต คือสิ่งที่มันน่าทึ่งก็คือ ทั้งหมดนี้มันทำงานสอดประสานกันหมดเลยครับ เหมือนเราได้ปรับจูนเครื่องยนต์ของร่างกายให้พร้อมลุยตั้งแต่วินาทีแรกของวันเลยทีเดียว แล้วคำว่าอุ่นที่ว่าเนี่ยมันต้องร้อนแค่ไหนกันล่ะ คือต้องย้ำกันตรงนี้นะครับว่าเรากำลังพูดถึงน้ำอุ่น ไม่ใช่น้ำร้อนจัดที่จะไปลวกปากเรานะ ข้อมูลจากอย.ของไทยเราเนี่ยเขาแนะนำว่าช่วงอุณหภูมิประมาณ สี่สิบแปดถึงสี่สิบเก้า องศาเซลเซียสเนี่ยนะ คือจุดที่เหมาะสมที่สุดครับ เป็นอุณหภูมิที่ดื่มแล้วสบายๆไม่ลวกปาก แล้วก็ให้ประโยชน์กับระบบเผาผลาญได้ดีที่สุดเลย เอาละครับ คราวนี้เราจะลองเดินทางย้อนเวลากันสักหน่อย ไปสำรวจมุมมองด้านสุขภาพจากศาสตร์อินเดียโบราณกันบ้างครับ ในศาสตร์อายุรเวทของอินเดียโบราณเนี่ยนะครับ เขาไม่ได้มองว่านี่เป็นแค่น้ำร้อนธรรมดาทั่วไปนะ แต่มันคือน้ำที่ผ่านกระบวนการต้มที่เรียกว่าอุสโนทกครับ ซึ่งเขาเชื่อกันว่าเป็นการเปลี่ยนคุณสมบัติของน้ำไปเลยทำให้ร่างกายดูดซึมได้ง่ายขึ้น แล้วก็ช่วยชำระล้างระบบต่างๆ ภายในร่างกายได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วย แล้วข้อความจากคัมภีร์โบราณเนี่ยก็ยิ่งตอกย้ำให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีกครับว่า น้ำอุ่นมีบทบาทสำคัญในวิถีของอายุรเวทมานานเป็นพันๆปีแล้ว เขาถึงกับยกให้เป็นเหมือนยาประจำบ้านที่ทรงพลังที่สุดเลยนะ ในการกระตุ้นทั้งการย่อยและการไหลเวียนโลหิต ซึ่งสองอย่างนี้แหละครับ ถือเป็นรากฐานสำคัญของสุขภาพที่ดีเลย แต่สิ่งที่มันน่าทึ่งมากๆในศาสตร์อายุรเวทก็คือ ความเฉพาะบุคคลนี่แหละครับ คือเขาเชื่อว่าแต่ละคนเนี่ยจะมีธาตุเจ้าเรือน หรือที่เรียกว่าโดชาแตกต่างกันไป ดังนั้นสูตรการดื่มน้ำอุ่นก็เลยไม่เหมือนกันเป๊ะๆ อย่างคนธาตุลม หรือวาตะ ก็อาจจะเติมสมุนไพรแบบหนึ่ง ในขณะที่คนธาตุไฟหรือปิตะก็จะใช้อีกสูตรหนึ่ง เพื่ออะไร ก็เพื่อปรับสมดุลให้มันเหมาะสมกับร่างกายของคนคนนั้นโดยเฉพาะนั่นเองครับ น่าสนใจมากเลยนะ โอเค จากอินเดียโบราณ เราข้ามมาดูอีกหนึ่งศาสตร์การแพทย์ที่ยิ่งใหญ่ไม่แพ้กัน นั่นก็คือการแพทย์แผนจีนครับ มาดูกันว่าแนวคิดนี้เขาว่ายังไง ประโยคนี้เลยครับ กระเพาะอาหารชอบความอุ่นไม่ชอบความเย็น แค่นี้เลย แต่ประโยคสั้นๆ ง่าย ๆ นี่แหละ คือหัวใจสำคัญของแพทย์แผนจีนเลยนะ เป็นหลักการที่สะท้อนความเข้าใจในธรรมชาติของร่างกายที่สืบทอดกันมาเป็นพันๆปีเลยครับ ถ้ามองในมุมของแพทย์แผนจีนนะครับ พลังหยางเนี่ยก็เปรียบเสมือนพลังงานความร้อน ที่คอยขับเคลื่อนให้ร่างกายเราทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ การดื่มน้ำอุ่นตอนเช้าก็เลยเหมือนกับการเติมเชื้อไฟเบาๆ เข้าไปในเตาเผาภายในร่างกายของเรา เพื่อให้พลังงานมันไหลเวียนได้ราบรื่น แล้วก็ป้องกันความเย็นที่จะเข้ามาทำลายสมดุล แล้วก็ทำให้เรารู้สึกเฉยชาอ่อนเพลียได้ครับ เอาละครับ เราได้สำรวจเหตุผลกันไปพอสมควรแล้ว ทั้งจากวิทยาศาสตร์และศาสตร์โบราณ คราวนี้เรามาดูกันในส่วนของการลงมือทำกันบ้างดีกว่า ว่าจะสร้างนิสัยง่าย ๆ นี้ให้กลายเป็นกิจวัตรประจำวันของเราได้อย่างไง มาดูวิธีง่าย ๆ ในการเริ่มต้นกันเลยนะครับ ข้อแรกเลยคือดื่มทันทีหลังตื่นนอน ซึ่งเคล็ดลับเล็ก ๆ แต่สำคัญมากก็คือดื่มก่อนแปรงฟันครับ เพราะเชื่อว่ามันจะช่วยล้างแบคทีเรียในช่องปากออกไปได้ด้วย ส่วนอุณหภูมิที่เหมาะสมก็อย่างที่คุยกันไปครับ ประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า องศา หรือเอาที่เรารู้สึกว่าอุ่นสบายๆ ไม่ทรมาน และถ้าใครอยากจะเพิ่มประโยชน์อีกนิด ก็สามารถบีบมะนาว หรือใส่ขิงสดฝานบางๆ ลงไปเล็กน้อยก็ได้เหมือนกันครับ แล้วก็ประโยชน์ของน้ำอุ่นเนี่ยมันไม่ได้จำกัดอยู่แค่ตอนเช้านะครับ จริง ๆ แล้วระหว่างวันก็ยังช่วยได้อีกเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นตอนที่รู้สึกเจ็บคอ หรือมีอาการคัดจมูก การจิบน้ำอุ่นก็จะช่วยบรรเทาได้สำหรับบางท่านก็บอกว่าช่วยลดอาการปวดประจำเดือนได้ด้วย หรือแม้แต่การจิบก่อนนอนเนี่ยก็ยังช่วยให้หลับสบายขึ้นได้ด้วยครับ เรียกได้ว่ามีประโยชน์ตลอดทั้งวันเลย ทีนี้เพื่อให้แน่ใจว่านิสัยนี้มันจะส่งผลดีต่อสุขภาพของเราจริง ๆ นะครับ มันก็มีข้อควรระวังที่สำคัญบางอย่างที่ต้องคำนึงถึงเหมือนกัน มี สาม อย่างหลักๆ เลยครับที่ควรจะหลีกเลี่ยงในตอนเช้า หนึ่ง ก็คือน้ำเกลือ อันนี้อาจจะทำให้ร่างกายได้รับโซเดียมมากเกินไปได้ สอง คือน้ำที่ร้อนจัดหรือเย็นจัดเกินไป เพราะมันอาจจะไปทำลายเยื่อบุหลอดอาหาร หรือทำให้ระบบย่อยอาหารช็อกได้ และ สาม ก็คือชาที่ชงทิ้งไว้ข้ามคืนครับ เพราะสารอาหารมันก็หายไปแล้ว แถมอาจจะมีสารที่ไม่ดีต่อกระเพาะอาหารสะสมอยู่ด้วย ดังนั้นทางดีที่สุด ปลอดภัยที่สุดก็คือการดื่มน้ำอุ่นเปล่าๆที่สะอาดสะอาดอุณหภูมิกำลังดีนี่แหละครับ อ๋อ แล้วก็มีข้อสังเกตเพิ่มเติมเกี่ยวกับน้ำมะนาวนะครับ คือสำหรับบางคนที่มีภาวะกรดไหลย้อน หรือกระเพาะอาหารที่ค่อนข้างไวต่อกรดเนี่ย การดื่มน้ำมะนาวอุ่นตอนท้องว่างอาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่ อาจจะลองปรับไปดื่มหลังมื้ออาหารแทนจะดีกว่า นี่คือข้อคิดที่สำคัญมากๆเลยนะครับ คือเราต้องคอยรับฟังร่างกายของตัวเองเสมอ ไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวสำหรับทุกคนครับ เราก็ได้สำรวจกันมาครบถ้วนแล้วนะครับ ทั้งในมุมมองของวิทยาศาสตร์สมัยใหม่แล้วก็ภูมิปัญญาโบราณจากทั้งฝั่งอินเดียและจีน จะเห็นได้เลยนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ อย่างการเลือกเครื่องดื่มแก้วแรกของวันเนี่ย มันสามารถส่งผลกระทบที่ยิ่งใหญ่ต่อสุขภาพของเราได้จริง ๆ ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของแต่ละคนแล้วล่ะครับว่า จะเริ่มต้นเช้าวันพรุ่งนี้ด้วยอะไรดี